ตัวละครที่มีเอกลักษณ์ลายเส้นมีสไตล์ที่ชัดเจน เนื้อหาสนุกเร้าใจอ่านไปลุ้นไปแทบทุกนาที เพราะพลาดพลั้งเพียงครั้ง สู่สุคติทันที
It's time for the Manga Culture.
สำหรับ episode นี้เป็นตอนพิเศษสำหรับเทศกาล Halloween ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ลัดคิวมาให้ก่อนเลยนะครับสำหรับภารกิจพิชิตปีศาจมรณะ มังงะเรื่องนี้เป็นผลงานของมิซากิยูมิซากิ เป็นมังงะซีรีส์ที่มีความยาวเพียง แปด เล่มเท่านั้นนะครับ ภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัท Square Enix และจัดอยู่ในมังงะประเภท สิบห้า บวกนะครับ สำหรับปกภาษาไทยตอนนี้ก็พิมพ์ออกมาแล้ว สอง เล่มนะครับสำหรับต้นฉบับภาษาญี่ปุ่น ปัจจุบันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปกสวยเลยนะครับ ออกแบบมาได้ดี เข้ากับความมันเงาของกระดาษได้เป็นอย่างดีเลยครับ ภาพปกหน้าเต็มไปจนถึงสันขอบ แต่ถ้ายาวไปจนถึงปกหลังเลยนี่จะดีมากเลยครับ สันปกก็ระบุทั้งชื่อเรื่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ลำดับเล่มผู้แต่งและราคาไว้อย่างครบถ้วนนะครับ ปกหลังก็มีรายละเอียดของลิขสิทธิ์ ประเภทของหนังสือ และเรื่องราวย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ ช่วยทบทวนเรื่องราวคร่าวๆก่อนที่จะอ่านนะครับ มาดูแจ็คเก็ตกันต่อเลยนะครับ กระดาษมีความหนาตามมาตรฐานเลยครับ เสียดายด้านในของปกไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้นะครับ ลองมาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ปกในออกแบบมาเรียบๆนะครับ มีสัญลักษณ์ของนกอะไรบางอย่าง ซึ่งอันนี้ต้องเข้าไปหาคำตอบกันเอาเองนะครับ พอเปิดเข้ามาด้านใน เจอหน้าสีแบบนี้ อันนี้ถูกใจเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองมาดูลายเส้นกันหน่อยนะครับ อืม ลายเส้นดีมีเอกลักษณ์มากเลยครับ ตัวละครถูกออกแบบมาให้มีตาโตหัวโต อันนี้ก็น่ารักดีนะครับ ภารกิจพิชิตปีศาจมรณะเป็นเรื่องราวของคุริยากาวะมาโซระเด็กนักเรียนชายธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่โดดเด่นอะไรในชั้นเรียนใช้ชีวิตด้วยความน่าเบื่อจนเป็นปกติจนมาวันหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเด็กนักเรียนอันน่าแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองในขณะที่เขากำลังพักกลางวันอยู่ จู่ๆเขาก็เป็นลมหมดสติไปในโรงยิม และเมื่อตื่นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในหมู่บ้านปีศาจพร้อมกับนักเรียนหญิงปริศนาอีกคน และด้วยเงื่อนไขเดียวที่เขาจะสามารถกลับสู่โลกเดิมได้คือ การเอาชนะวานิวโด หรือปีศาจวงล้อไฟให้ได้ นอกจากตัวละครหลักอย่างมาโซระแล้ว ก็ยังมีอินุวจิ มิคาโกะ นักเรียนหญิงปริศนาที่ต้องมาร่วมชะตากรรมเดียวกัน และอิวาอิซึมิ ยูซึกิ นักเรียนหญิงอีกคน ที่จะเข้ามาผูกพันในเรื่องราวลึกลับเหล่านี้ สิ่งแรกที่ประทับใจเลยก็คือลายเส้นนะครับ ตัวละครมีเอกลักษณ์ ลายเส้นมีสไตล์ที่ชัดเจนมากครับ เนื้อหาก็สนุกเร้าใจ อ่านไปลุ้นไปแทบทุกนาที เป็นอีกเรื่องที่ต้องลองอ่านดูนะครับ เป็นมังงะอีกเรื่องนะครับ ที่น่าจะอ่านได้อย่างสนุก เหมาะกับช่วงเทศกาล Halloween ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ภาพและเนื้อหาบางอย่างอาจจะรุนแรงไปหน่อยนะครับสำหรับเด็กๆ ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ สุดท้ายก็ฝากช่องเล็กๆของเราไว้ในความเอ็นดูของทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย รีบไปดูดีกว่า เดี๋ยวมันหมด